สวัสดีครับ อยู่ผมช่างเอสไมทีเซอร์วิสนะครับ วันนี้เราจะมาสรุปตัวงานเปลี่ยนพอร์ตชาร์จนะครับ อันนี้จะเป็น Notebook MSI นะครับผม อันนี้ช่างเอก็ได้ทำการเปลี่ยนพอร์ตชาร์จในส่วนของตัว มันจะอ่าพอร์ตชาร์จของรุ่นนี้มันจะติดกับตัวเมนบอร์ดนะครับ ทางช่างเอก็ได้ทำการเปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม อันนี้หลังจากที่เปลี่ยนไปก็ชาร์จเข้าปกตินะครับ เดี๋ยวจะให้ดูอีกทีหนึ่ง ก่อนหน้านี้นะครับ ลูกค้ามาในการตัวพอร์ตชาร์จเนี่ยครับ เวลาเราเสียบนะครับ มันต้องใช้แรงกดอยู่ตลอด ถึงมันจะชาร์จเข้านะครับ แต่ว่าตัวนี้ครับ ไม่ต้องใช้แรงกดแล้วนะครับ เดี๋ยวอันนี้ช่างเอจะเสียบให้ดู อันนี้ยังยังไม่ขึ้นนะครับผม พอเสียบไปปุ๊บ โอเค มันขึ้นรูปสายฟ้าแล้วนะครับ ถอด ก็เสียบ นี่ลอง test ถอดเสียบถอดเสียบนะครับผม ก็เข้าอยู่ตลอดไม่ต้องใช้แรงกดนะครับ อันนี้คือช่างเอสปล่อยมือที่เรียบร้อย ก็ชาร์จชาร์จเข้านะครับ ไม่ต้องกดอ่าอยู่ตลอดเวลา คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอ่าวิธีการเปลี่ยนก็จะเป็น อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็คือตัวนี้ครับจะเป็นหน้าตาของตัวพอร์ตชาร์จนะครับ เวลาเราเปลี่ยนไปก็คือต้อง อ่าใช้ hot air ในการเป่าเป่าตัวนี้ออกนะครับ พอเป่าออกก็จะเป็นประมาณนี้ พอใส่ตัวตัวใหม่เข้าไปมันก็ใช้งานได้ปกตินะครับผม อ่าอันนี้เปอร์เซ็นต์แบตก็เข้าแล้วนะครับ วิธีเปลี่ยนคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ มันจะอยู่ติดกับตัวเมนบอร์ด อันนี้ก็จะยากขึ้นมาหน่อยนิดนึงนะครับ อ่า ถ้าเกิดว่าเป็นตัว notebook ธรรมดาอย่างเช่นตัว ที่ว่าไม่ได้เป็น gaming นะครับ หรือรุ่นอื่นๆที่ว่าตัวพอร์ตชาร์จมันไม่ได้ on อยู่ในส่วนของเมนบอร์ดนะครับ อ่า พวกนั้นก็คือจะสามารถถอดแล้วก็ อ่า เปลี่ยนใหม่ได้เลย ไม่ต้อง ไม่ต้องใช้หัวแรงหรือว่า hot air ในการเป่าเพื่อดึงออกให้มันยุ่งยากนะครับ อันนี้ช่างเอ๋ยก็จะมาสรุปตัวงานคร่าวๆประมาณนี้ สำหรับงานเปลี่ยนพอร์ตชาร์จนะครับ อันนี้จะเป็น Notebook MSI ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับที่มี notebook นะครับ ตัวพอร์ตชาร์จมีปัญหาก็สามารถส่งมาเช็คได้ที่ Smile IT Service ได้เลยครับ หรือว่า จะทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดด้านในก็ ทักเข้ามาที่เพจ Facebook หรือว่า Line แอดได้เลยสำหรับวันนี้ช่างก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ